รักของฉันมันยังอยู่เสมอ รักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่า ถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไร รักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวาน จะรักกันให้เนิ่นนานจริงๆเริ่มต้นด้วยคำถาม วันใดเจ็บป่วยกายาและเธอยังรักหรือไม่ วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่า เราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหน ถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหม